วันนี้กลับมาจากนามืดอีกแล้วเพื่อนๆ เลยมาชำลิ้นจี่ มีลิ้นจี่ที่ลูกใหญ่ๆอ่ะที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูพอดี คุณย่าแก ให้มาแกบอกว่า แกเอาเมล็ด เพาะเอาไว้แต่ว่า แกชำใส่เอาไว้อย่างนี้เลยแล้วมันขึ้นแกก็เลยบอกให้ไปชำใส่ถุง เนี่ยเพื่อนๆดูดิ นี่พันลูกใหญ่นะคะ เนี่ยเกิดเฉยเลยอ่ะชำใส่น้ำอ่ะ เอาเมล็ดใส่น้ำไว้อ่ะเห็นไหม สุดยอดมากเลย เราจะชำใส่ถุงนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกเนาะเพื่อนๆเนาะ ชำใส่ถุงเอาไว้ เดี๋ยวพอต้นเขาแข็งแรงกว่านี้เราก็ ค่อยปลูกค่อยปลูกค่อยปลูกเพื่อนๆนี่เห็นไหมรากขาวจั๊วะเลยอ่ะแสดงว่าปลูกง่ายอยู่ นี่ สองต้น เดี๋ยวนะได้หลายต้นเลยนะคะ ต้นใหญ่ก็ต้องชำใส่อันนี้ก็จะมีขุยมะพร้าวแกลบดำแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะดินที่เราชำเนี่ย นี่สาม อันนี้ต้นเล็กๆต้นเล็กๆเพื่อนๆ เดี๋ยวชำเสร็จเราค่อยรดน้ำเนาะ สี่ ว้าว จริงๆอ่ะการปลูกต้นไม้เนี่ยเพื่อนๆปลูกสัก10 ต้นรอด สัก5 ต้นก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ไม่ต้องคิดว่าจะรอดทุกต้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางต้นเขาก็ ไม่เหมาะกับสภาพดินของเราเนาะ เราก็ต้องลองปลูกไว้สัก เผื่อเลือกเผื่อติดเผื่อไม่ติดเนาะเผื่อ ได้ผลไม่ได้ผลด้วยเนาะเพื่อนๆอันนี้ติดกันนะคะ นี่ ทำไปเลย ก็จะมีปุ๋ยหมักด้วยใส่ปุ๋ยหมักไปเลยเนาะเพื่อนๆ นี่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งหรือสองต้น สองต้นแต่ว่าต้นเล็กจัง ใส่รวมกันได้ไหม ใส่รวมกันเลยดีกว่า ใส่กับต้นนี้ นี่ อ๋อกดแน่นๆหน่อย นี่ เห็นแล้วเราก็รดน้ำเลยเพื่อนๆปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ น้ำไม่พอ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะจ๊ะรดน้ำก่อนนะจ๊ะ ติดติดนะจ๊ะ ลูกใหญ่ๆเนาะ ลิ้นจี่พันธุ์นี้อร่อยเพื่อนๆ แกเห็นเราชอบแกก็เลยมา เพาะเมล็ดไว้ เอาเมล็ดใส่น้ำใส่ถุงเอาไว้แล้วมันเกิดแกก็เลยให้เรามาเนาะเพื่อนก็ให้เรามา ชอบปลูกเพื่อนๆแล้วก็คนนู้นคนนี้ก็เอา เมล็ดพันธุ์มาให้ เอาต้นมาให้ <laughs> เห็นไหม เสร็จแล้วเพื่อนๆคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะพามาชำ เมล็ดลิ้นจี่ต้นลิ้นจี่เนาะ โอเคคลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย